สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ อ่ารถใครมาเนาะพี่น้องนะครับ หน้าบ้านลุงนะครับ เปิดไฟเลี้ยวมับๆอยู่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเป็นรถใครเนาะพี่น้องเอ้ยคุ้นๆนะครับ เป็นรถใครเนาะพี่น้องนะครับ รถพี่เหน่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ไม่รู้เป็นรถใครนะครับ อาจจะเป็นรถพี่เหน่งหรือเปล่านะครับ นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ไม่รู้ใครเนาะพี่น้องนะครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มสวัสดีครับ มารับน้องมารับน้อง
โอ้มารับน้องนะครับ
ครับผม ก็เพิ่งมาจาก เอ่อ ไอ
จำปาดงเออ
จำปาดง
เออจำปาดงนะ
เพิ่งมาจากจำปาดง
ครับ
แล้วก็
ผมก็อ้าวรถใครคุ้นๆน่าจะเป็นรถพี่เหน่งนะนี่ผมว่า
ครับ
ใช่นะครับเป็นยังไงพี่ทางนู้น
ก็
เสาไฟเรียบร้อยหมดหรือยังครับ
เสาไฟเรียบร้อยแล้วผม
เดินเข้าเรียบร้อยเนาะ
ตอนนี้ก็คือรอเอ่อหม้อแปลง
<coughs> รอหม้อแปลงเนาะ
เขาบอกว่าเร็วๆนี้แหละผมว่าถ้าบอกว่าเร็วๆน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้ละมั้ง
ครับ ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเห็นเขาบอกอยู่ว่า
เหลือเหลือแต่หม้อแปลงอย่างเดียว
เหลือหม้อแปลงอย่างเดียวเพราะว่าวันนี้เขาไปติดตั้งเขาไปจ้ำสายให้แล้ว
ครับ
สายไฟฟ้าแรงสูง
โอ
แล้วก็เดิน้มาฝั่งตรงข้าม
ครับ
แล้วก็ต่อไปที่หม้อแปลงแผงมิเตอร์มีให้หมดแล้ว
ครับ ครับมีหมดทุกอย่างเหลือแต่หม้อแปลงทีนี้ไม่นานไม่นานนะครับวันเดียวก็เสร็จ
ใช่
เอ่อถ้าหม้อแปลงมาเนาะพี่เนาะ
ครับ
เราก็รอเวลาแค่นั้นนะครับ นี่นะครับการทำงานของเราก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้ามีไฟฟ้านะครับ เอ่อถ้าไม่มีไฟฟ้ามันก็ โอ้จะลำบากแล้วพี่เนาะลำบาก
ลำบากมันยิ่งลำบากมาก
ครับถ้าใช้เครื่องปั่นไฟมันไม่พอมันกระตุกมันพี่
ใช่
ครับไฟไฟเยอะๆไม่พอแน่นอนนะครับ
แล้วมันก็
ครับ
เสียงดังด้วยแหละ
เสียงดังด้วยเนาะพี่สิ้นเปลืองกว่าด้วย
ใช่ สิ้นเปลือง
ครับ
ชาร์จไฟชาร์จแบตอะไรก็ลำบาก
ครับลำบาก อยู่ก็ค่อนข้างจะลำบากด้วยเพราะว่าความมืดความอะไรเนี่ยเนาะพี่ ทุกวันนี้ก็ความเจริญมันมาถึงแล้วพี่เราก็ต้องการเนาะพี่เนาะ
ครับ
เราก็ต้องการความเจริญนะครับทุกๆท่านก็ต้องการความเจริญเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่า
นี่นะครับพี่เหน่งนะครับ ก็ให้ข้อมูลมาแล้วนะครับเรื่องจำปาดงนะครับเรื่องไฟฟ้านะครับ
มาแล้วไฟฟ้ามาแล้ว
<laughs> มารับน้องทั้งสองนะครับน้องน้ำมนต์นะครับพระเอกสองท่านนะครับ
อ่า มารับไปหา
<laughs> มารับพระเอก <laughs> มารับพระเอกอยู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่
พี่เหน่งนะครับมารับให้ลุงกับป้านะครับลุงกับ
เมื่อวานผมก็มานะ
โอ้เมื่อวานนี้
มาเก็บ
พี่เหน่งกลับมาก่อนครับผมซื้อแวะซื้อกับข้าวอยู่ในตลาดนั่นอยู่เมื่อ
ครับ
เมื่อวานนี้ครับ แวะซื้อกับข้าวครับ
มาทานข้าวกับป้าซออยู่
<laughs> เมื่อวานนี้ตอนค่ำใช่ไหมพี่
บอกแกว่า ค่ำๆบอกแกว่าโอ้เหมาะเหมาะเหมาะเพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวเขาผ่านไปผ่านมาเที่ยวภูเขานะ
น่ะให้พี่เหน่งมา ครับ ครับ
เขามาแวะพอดีเลย
ก็มีแวะบ้างเลยพี่ดีกว่าอยู่ด้านในเพราะว่าคนจะได้เห็นด้วยนั่นแหละ
ครับ ใช่
ป้าโซก็จะมีรายได้เนาะ
ใช่
เออ ก็ให้แกวมาขายด้านหน้ามันจะได้ดีเขาจะได้เห็นด้วยเพราะว่ามันก็มีแวะมาบ้างนะพี่มาดูเนาะคนเขาที่ยังไม่เคยมานะครับ
อืม ภูเขาเมื่อวานสวยมากเลย
ครับ ครับ
หมอกสวย
หมอกเพราะว่าเออฝนตกเนาะเพราะว่ามันมีโขดหินโขดอะไรมันก็จะมีอ่าไอขึ้น
ใช่ไอ
ไอของหินนั่นแหละโดนความร้อนกับโดนน้ำความเย็นก็จะเกิดเป็นไอ
หิน ใช่
ครับ
ใครอยู่โซนอีสานนี่ให้ต้องต้องเข้ามาที่นี่
ครับ
จะได้เห็นไอหมอก
<laughs> ครับนี่จะได้เห็นไอหมอก
เออ
สวยที่สุด
สวยสวย
ครับ มีทุกรสทุกชาติอยู่นี่พี่น้องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่กกอกมีมนต์ขลังหลายอย่างพี่น้องนะครับ
ใช่ มีคนขัง เดี๋ยวดับเครื่อง
ครับพี่เหน่งก็ได้มาจากจำปาดงแล้วนะครับมารายงานความคืบหน้านะครับไม่ดูเนาะเรื่องไฟฟ้าเห็นแต่ในคลิปครับพี่เหน่งก็ดูคลิปพี่เหน่งอยู่
ครับ อืม
ดูคลิปโอ้ไฟฟ้าเข้าแล้ว
ตั้งแล้วดี ฮะ
ดีครับ
สูงตระหง่านดี
ครับ
ดูเป็น
เรือ
เป็นบ้านเป็นเมือง
ครับ
ขึ้น
ครับ
มีไฟ มันก็
มีไฟมีน้ำ
มีไฟมีน้ำ
ครับ
ก็ครบละ
ครับ
มีถนน
ครับ
พร้อม
เอ่อสองสิ่งนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าผมพี่เน่ง
ไฟ ครับ
เอ่อไฟกับน้ำนี่สำคัญที่สุดนะครับในการดำรงชีวิต
อืม ครับ
ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะลำบากหน่อยนะครับ
ใช่ พอมีไฟ
ถ้าไม่มีน้ำไม่มีน้ำอาบนี่ก็แย่นะครับ
แม่น
ครับแย่ไม่มีไฟก็ลำบากคนละอย่างคนละแบบอีก
ครับ
ครับ ไฟนี้ก็ให้แสงสว่างเนาะ แสงสว่างเพื่อจะดำรงชีวิตแต่ละวันเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์เนาะ แสงสว่าง
อืม
ใช้ไฟฟ้าตู้เย็นพัดลม
พอมีไฟมัน ไฟมันก็รู้สึกปลอดภัย
ครับ มันก็ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม
เดี๋ยวผมเข้าไปดู
ให้ครบเครื่องครับ
แอดมินก่อน
ครับผมพี่เหน่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ พี่เหน่งก็ให้ข้อมูลเรามาแล้วนะครับเหลือแต่หม้อแปลงนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ <laughs> พี่เหน่งก็มารับพระเอกนะครับสองท่านนะครับป้าแตนบอกว่า เมื่อวานนี้ไปรับพระเอกก่อนเด้อเพิ่นว่านะครับ ลุงก็มาถึงก็โอ้นะครับน่าจะ ตีห้ามามาถึงนี่เนาะพี่น้องนะครับอืม มารับพระเอกสองท่านนะครับเพื่อขึ้นศาลนะครับพรุ่งนี้เนาะ ป้าแตนก็ฝากนะครับเป็นธุระนะครับให้พี่เหน่งนะครับ มารับนะครับพี่น้องนะครับ อืม มารับมาน้องโอมกับน้องน้ำมนต์นะครับ ไปด้วยนะครับลุงกับป้าก็ อยู่ที่มุกดาหารนะครับอยู่ที่ศาลนะครับตอนนี้นะครับ อ่า อ่า ให้พี่เหน่งนะครับมารับน้องทั้งสองคนนะครับ <laughs> มารับพระเอกนะครับไปนะครับ ลุงก็ยุ่งๆอยู่นะครับลุงกับป้านะครับ ก็ให้พี่เหน่งนะครับมารับนะครับวันนี้ นี่นะครับที่กกอกของเรานะครับ พี่เหน่งก็เพิ่งมาถึงนะครับเห็นรถจอดปุ๊บผมก็มาหาพี่เหน่งเลยผมก็อ้าวรถใครคุ้นๆนะครับ อ่าน่าจะเป็นรถพี่เหน่งนะครับก็เรามาดูนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อยู่หน้าบ้านลุงก็เดินมาดูนะครับ เดินมาดูนะครับก็ใช่นะครับรถพี่เหน่งของเรานะครับ รถพี่เหน่งของเรานะครับก็รายงานความคืบหน้าให้ช่างตั้มรู้นะครับไฟของเราก็เรียบร้อยนะครับที่จำปาดงนะครับเรียบร้อยนะครับน้ำไฟสะดวกนี่นะครับน้องทั้งสองนะครับกำลังเดินทางขึ้นรถนะครับไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับสุดหล่อของเรานะครับพระเอกนะครับ น้องโอมนะครับคนนี้นะครับคนโตนะครับลูกชายคนโตของลุงพลป้าแตนนะครับ เหลือแต่น้องน้ำมนต์นะครับยังไม่ออกมาอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็โอ้นะครับหน้าตาดี หล่อเล้าเอาการนะครับ สูงยาวเข่าดีพี่น้องนะครับ อืม <coughs> พี่หนึ่งนะครับ ทำหน้าที่นะครับ รับน้องทั้งสองนะครับ ไปที่ <laughs> จังหวัดมุกดาหารนะครับ พรุ่งนี้ก็จะสอบนะครับน่าจะสอบทั้งสองคนนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลุงก็ยุ่งพี่น้องนะครับ อยู่ที่ศาลครับตอนนี้นะครับ ผมก็จะรายงานนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้นะครับที่กกอกเป็นยังไงบ้างนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้หายกังวลหายห่วงพี่น้องนะครับ กกอกเป็นยังไงบ้างเนาะพอดว่า ผมก็อยากให้ เอฟ ซี รู้นะครับ เอฟ ซี อ่า อ่าเป็นช่วงๆไปนะพี่น้องนะครับก็อ่า ที่กกอกพี่น้องนะครับรายงานข่าวที่กกอกให้ เอฟ ซี รู้นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้ ได้รู้นะครับ กกอกเป็นยังไงฝนตกหรือเปล่าแดดออกหรือไม่นะครับ นี่นะครับพระเอกมาอีกแล้วนะครับน้องน้ำมนต์นะน้องน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์นะครับไปแล้วนะครับ อืม โอ้น้ำมนต์ไปแล้วนะครับไม่มาเล่นกับเจ้าคุณเลยเนาะน้ำมนต์เนาะเจ้าคุณคิดถึงอยู่เด้อ เออไปที่บางเยี่ยมแล้วไม่คิดถึง ไม่คิดถึงเจ้าคุณเลยเจ้าคุณคิดถึงอยู่ เออ นี่นะครับ <laughs> พระเอกสองท่านไปแล้วนะครับ
ไปแล้วพี่ตั้ม
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ พี่เมย์ครับ ขอบคุณมากนะครับ อยากไปอยู่พี่ วันนี้มันนะมันค่ำแล้วผมอยากไปอยู่ติดธุระวันนี้ด้วย ก็พรุ่งนี้แหละจะไปอยู่พี่
ไปก็คงไปเข้าโรงแรม
ครับ ขอบพระคุณมากครับ พี่เหน่งพี่เมย์ครับ ไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าคุณคิดถึงอยู่เด้อนะน้ำมนต์ <laughs> นี่นะครับ ไปนะครับ ไปเรียนที่นู่นนะครับ เอฟ ซี เมื่อก่อนก็เล่นกับเจ้าคุณนะครับ อืม <coughs> เล่นเกมเล่นอะไรด้วยกันนะครับ วันไหนพี่น้ำมนต์จะมาสักทีนะครับ ก็พูดอยู่นะครับ เออพี่น้ำมนต์ไปเรียนหนังสือนะครับเออเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวจะมาอยู่นะครับ อืม เพราะว่าเขาเคยเล่นด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ ที่มุกดาหารนะครับ มุกดาหารนะครับ อืม มารับน้องทั้งสองท่านนะครับ มารับพระเอกพี่น้องนะครับ อืมมารับพระเอกนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อ่าโดยพี่เหน่งนะครับ พี่เหน่งกับพี่เมย์นะครับ ช่องเมเดชาแนลนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับผ้าห่มไปด้วยนะครับ กลัวหนาวนะครับ อ่าไปแล้วนะครับ อืม ไปไปแล้วนะครับ ไปโชคดีครับพี่เมย์เอ่อพี่เมย์ครับ <laughs> เออ โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัยครับนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ นี่นะครับอ่าคืบหน้าล่าสุดนะครับ ที่กกอกของเรานะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ